เก็บด้วยลูกเก็บ โอเคอย่างเบ็ด แสดงว่าเป็นที่ไอ้นั่นแหละรอบนี้ว่าเห็นเลยเห็นปะ แสดงว่าเป็นน้ำวอฟเฟอร์ รอบนี้ไม่มีเลยจ้าเป็นกับ Wi-Fi
แม่ผู้ใดทักไปนะแม่ข้างใน
โอ้เห็นแล้วบ่
ผู้ใดทักไปบ่รู้ บ่รู้อะ
<laughs> อะไรนี่ Best Lock ที วี สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่คิมค่ะสวัสดีไอ้คิม ไอ้คิมสวัสดีค่ะ ไอ้คิมสวัสดีค่ะเสียงดังเสียงดัง ลองไลฟ์ ลองไลฟ์ดูลองมาลองไลฟ์สดดูค่ะ เบสร็อก ทีวี
เขาเขาเขาเบิ่งเขาเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
เขาเบิ่งเขาเบิ่ง เขาเบิ่งเขาเบิ่ง อืม ชิ้นหนาพริก แม่ได้ยี่สิบประเทศ
อืม
มันคือว่าเต็มจอวะ
สวัสดีนะคะ อันนี้ ยังใหม่อยู่ยังใหม่อยู่ยัง ยังยังยังไม่เข้าใจกับ กล้องสักเท่าไหร่ ต้องเปลี่ยนข้างมันหมุนได้หรือเปล่าอ่ะ น้องไปโยนทิ้งทำไมหรอก ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ มันไม่ได้จ้ะ มันไม่เต็มกล้องนะนี่ โอเค <laughs> พอแล้ว